อ่ะบรรยากาศ charity ดูมันดีดูมันดี charity วันนี้ครับสิเป็นไงบ้าง
โอ้โหคือคักคือคักครับมีมีความสุขมากไม่คิดว่าพี่ออฟจะจัดแบบมูลนิธิแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ยิ่งใหญ่มาก
กลางแบบใจกลางสยามด้วยแล้วก็มีของประมูลกับศิลปินทางค่ายแบบว่าทุกคนเหมือนแบบได้มา reunion ที่แบบว่า มันโอกาสเจอยากใช่ถึงวันนี้จะไม่ครบแต่ก็เจอกันเยอะที่สุดแล้วครับ
แฟนคลับอยาก
นอกจากจะมีคอนเสิร์ตดูมันดีก็มีอันเนี้ยแหละฮะที่เจอกัน
แฟนคลับมาอยากมาร่วมทำบุญกับทางดูมันดีมากเลยแฟนคลับ
ใช่ใช่ยอดบริจาคแบบคาดคิดมากครับผมใช่เห็นเห็นจำนวนแล้วรู้สึกดีใจมากๆแต่ก็ยังมีเหลือให้บริจาคอยู่นะครับ
อืม อ่า
ใช่เหลืออีกประมาณไม่เยอะแล้วใช่
วันนี้มีโอกาสไปช่วยขายของเขาไหม
วันนี้มีครับมีฮะ
เป็นไงบ้างบรรยากาศตอนนั้น
บรรยากาศก็คือไม่อยากขึ้น stage แล้วอยากขายของ
<laughs> อะไรที่แบบว่าแฟนคลับอยากได้มากที่สุด
<laughs> อะไรที่อยากได้มากที่สุดล่ะฮะก็คงการที่ ได้มาร่วมประมูลกันได้มาร่วมทำบุญด้วยกันแล้วมาในงานวันนี้ได้มาเจอศิลปินทางค่ายแบบทุกคน
อืม
ใช่
คิดว่าไม่คิดไหมว่าเขาจะมากันเยอะขนาดนี้มาคุณมาตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ มาจอง
เห็นเห็นตอนแรกผมดูเลื่อนถ่ายดูรูปแล้วเฮ้ยไม่ร้อนหรอสงสารอะไรเงี้ยเห็นเอาร่มมาแล้วมาจองที่อะไรเงี้ย
มาจองสถานที่กันแล้ว เออ อ่า
ประทับใจครับแต่ก็เป็นห่วงสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมขอบคุณมากที่แบบมารอพวกเราทุกคนเลยครับ
วันนี้ตัวซีเองส่วนตัวซีเอาอะไรมาประมูล
เอาแว่นตาครับผมแว่นตาแว่นตาสีดำครับผมเป็นแว่นตากันแดดของชิ้นแรกในชีวิตครับผม ชิ้นแรกในชีวิตที่ซื้อตอนประมาณประมาณปีหนึ่งหรือปีสองเนี่ยแหละฮะใช่แล้วก็ยังเก็บอยู่
มันเป็นความ มันมันผ่านตาเรามันผ่านมันมองอะไรมาเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่
มันมีความทรงจำอะไรมากมาย
มันอาจจะมีตำหนิแต่ก็ไม่เยอะแต่มันแบบว่าเดินทาง
เออ เออ
ใช่มันเดินทางเส
อ่า
เสริมหล่อให้ผมมีความเชื่อถ้าใครใส่แว่นตากันแดดสีดำจะมีความแบบทำให้เท่มากขึ้น
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
มันอยู่กับเรามานานมันมี moment moment ความจำอะไรเยอะแยะเราไม่เสียดายเหรอที่เอามาประมูล
อุ้ยเยอะ ตอนตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่า เออเอาให้อะไรให้ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าไม่เรามีเยอะมาก
เออ
เราเป็นคนชอบใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะ เออเห็นพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะมาให้ทุกคนดีกว่าให้คนแบบส่งต่อดูแลต่อไม่ใส่ไม่เป็นไรคิดว่าเอาเก็บไว้เป็นเครื่องรางก็ได้ <laughs> เครื่องรางความดีนะครับผม
คาดว่าจะตั้งเปิดประมูลที่เท่าไหร่
โอ้ยยังไม่ทราบเหมือนกันฮะ เท่าไหร่ก็ได้ก็ถือว่าร่วมทำบุญด้วยกันแค่ ถึงจะเป็นร้อยสองร้อยพันสองพันก็รู้สึกว่าเป็นการทำบุญด้วยกันแล้วครับผม
เรามาร่วมมาทำบุญกันไปดีนะ
ครับ
มาร่วมมาร่วมมาทำบุญกันส่งต่อให้
ใช่ส่งต่อความสุขให้คนอื่นครับผม
เมื่อกี้มีการร้องเพลงบนเวที
ใช่ ยังมีหลายคนที่แบบยังขาดแคลนหรือลำบากหรือลำบากเยอะครับผมใช่
อ่า บรรยากาศร้องเพลงนิดนึงบนเวทีเมื่อกี้เป็นไงกับซีนุนิวก็ไปด้วย
<laughs> เซอร์ไพรส์
จะว่า
ตอนแรกนั่งอยู่เฮ้ยเพลงลาเวนเดอร์ตอนแรกแบบว่ารอแม็กนัทไงยังไม่มาเนี่ยอ่ะสักเพลงเฮ้ยอยากร้องอ่ะร้องตอนแรกไม่รู้ว่าน้องร้องเพลงอะไรอยู่ดี
อ่า อ่า
ปึ๊บ ร้องด้วยดีกว่า
อ่า
แล้วแล้วครูเบิร์ตบอกว่าจะร้องไหมเอาไหมเอาไหมยังไงยังไง
อ่า
ได้เหรอครูไม่จะได้เหรอจะดีเหรอไปก็ไปไปเลย
อันนี้สคริปต์สดเลยเหรอ
สดเลย
ฟังเวทีเลย
สดทุกสดแบบวินาทีแบบวินาทีแรกๆเลยครับ
นิวบอกว่าเมื่อกี้นิวบอกว่า อันเนี้ยก็คือเหมือนมาแทรกพอดี ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ใด
<laughs> ไม่อยู่เลยมันไม่คิดว่าจะทำด้วยแต่ก็ชิลๆอะไรเงี้ยอยากลอง สนุกดีฮะ
เอาฝากเลยครับ ต้องบอกเลยเราอ่ะสำหรับงานวันนี้ดูมันดี
ครับ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมงาน Charity ของดูมันดิแล้วก็มีของประมูลมากมายเลยนะครับผมของศิลปินทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็มีเสื้อมีพัดให้แบบว่าอุดหนุนกันเพื่อร่วมบริจาคให้โรงพยาบาลนะครับผมก็บริจาคกันเยอะนะครับผมฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
อย่าลืมไป line up ด้วยนะครับ
เออ
<laughs>
แต่ถามว่าผลงานแต่พี่เพิ่มบอกนี่